สาธิตวิธีการใช้งานเตา เตาน้ำมันเก่า ก่อนใช้งานเราก็เปิดน้ำมัน เปิดน้ำมันให้หยด การปรับกระแสไฟก็ต้องเปิดวาล์วน้ำมันตรงนี้ให้หยด อย่า อย่าให้หยดมาก แล้วก็ปรับกระแสลม ปรับปุ่มลมตรงนี้ พอมีน้ำมันมาหล่อเลี้ยง ตรงนี้ก็ใช้เศษกระดาษทิชชู่หรือกระดาษทิชชู่ อันนี้ก็ใช้ได้ จุดลงเลยครับ แล้วก็หาเศษไม้ทิ่มลงไป จากนั้นก็ปล่อยให้ไฟติดสักพักหนึ่ง ใช้ได้กับน้ำมันพืชน้ำมันเก่า ทุกชนิดและน้ำมันดีเซล ส่วนน้ำมันพืชต้องผสมน้ำมันดีเซล อัตรา หนึ่งต่อสาม คือน้ำมันพืช สาม น้ำมันดีเซล หนึ่ง นะครับ จากนั้นก็เปิดพัดลมได้ก็ปล่อยให้กระแสไฟ ปล่อยให้เปลวไฟเป็นสีฟ้า ก็ทำการ ก็จะใช้การได้ โปรดสังเกตให้ดีนะครับ ตรงนี้คือปรับวาล์ว ฉะนั้น ต้องไม่ให้น้ำมันลงมากเกินไป ถ้าลงน้อยเกินไป กระแสไฟก็ไฟก็จะค่อย แล้วก็จะเป็นสีแดง อันนี้น้ำมันขึ้นมาเยอะละ จะมองเห็นน้ำมันขึ้นมาเยอะ ก็ปรับให้ต่ำลงมาได้ หลังจากที่หยุดใช้งาน อย่าลืมนะครับ ปิดวาล์วน้ำมันอันนี้ไว้ หลังจากที่หยุดใช้งาน ส่วน ระดับ ความแรงของไฟก็จะปรับกันตรงนี้ อันนี้คือปรับปรับแรง นะครับ อันนี้ก็จะปรับแรง ก็ไฟมากไฟค่อยก็จะปรับกันตรงนี้ แล้วก็ ใช้ได้กับน้ำมันพืชเก่านะครับน้ำมันเครื่องเก่า สำหรับน้ำมันพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แนะนำ ต้องผสมน้ำมันดีเซลหนึ่งส่วนสามเท่านั้นถึงจะใช้งานได้ อย่าลืมนะครับหลังจากที่เลิกใช้งาน สำคัญอย่างยิ่งเราจะต้องปิดวาล์วน้ำมันก่อน แล้วก็ ปิดพัดลม อันนี้คือวิธีปิดใช้งาน จากนั้น ก็ใช้ฝาครอบอันนี้ครอบ เรียบ